มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พัทลุงพบโอมิครอน 2 รายนะคะ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพัทลุง เรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพัทลุงประชุมด่วน ผ่านระบบซูม หลังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน เป็นเพศหญิง 2 รายค่ะ รายแรกนะคะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครโดยสารเครื่องบิน กลับมาเยี่ยมญาติพื้นที่อำเภอควนขนุน เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ และเข้ารักษาตรวจหาเชื้อในโรงพยาบาลควนขนุน ผลยืนยันเมื่อวันที่ 9 มกราคม 65 เป็นสายพันธุ์โอมิครอน แต่มีอาการไม่รุนแรงนะคะ ได้แยกตัวรักษาที่บ้านพัก และไม่พบผู้สัมผัสใกล้ชิด ผู้ป่วยติดเชื้อจากการตรวจครั้งแรก และจะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งสำหรับกลุ่มดังกล่าวค่ะ รายที่ 2 นะคะ อยู่ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง พบติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ป่วยและเข้าได้รับการตรวจหาเชื้อผลยืนยันเมื่อวันที่ 9 มกราคม 65 เช่นกัน หลังจากได้เดินทางกลับจากการท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ แล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ ขณะที่กลุ่มผู้เสี่ยงสูงภายในครอบครัวกักตัวเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพัทลุง ได้พิจารณามาตรการเพิ่มเติม เพื่อเข้มงวดไม่ให้มีการติดเชื้อแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง และมาตรการเฝ้าระวังติดเชื้อโรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้พื้นที่ของจังหวัดพัทลุง หลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่พบผู้ป่วยติดเชื้อกว่า 70 ราย เกือบทุกจังหวัดพ้นมาจากคลัสเตอร์บ่อนไก่ชน อำเภอศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่งได้รับการผ่อนคลายจากมาตรการควบคุมโรคติดต่อให้เปิดบ่อนไก่ชนได้ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาทำให้มีนักการพนันเดินทาง มาจากต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ติดเชื้อจากบ่อนไก่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพัทลุงมีมติประชุมสั่งปิดบ่อนไก่ชน และสนามซ้อมไก่ชนตั้งแต่ 11 มกราคม 65 เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาคลี่คลายอีกครั้ง ส่วนใบอนุญาตที่ออกไปก่อนหน้าวันประกาศสั่งปิดนั้น ยังคงสามารถเปิดได้ค่ะ ขณะเดียวกันที่ประชุมมีมติอนุญาตให้สามารถเปิดการแสดงมโนราของศิลปินพื้นบ้านได้ เฉพาะการรำพิธีกรรมเล็กๆนะคะ เช่นการรำแก้บน การรำตั้งหิ้ง แล้วก็แสดงมโนราโรงครู ซึ่งมีผู้ร่วมงานจำนวนน้อยค่ะ พัทลุงนะคะผวาพบโอมิครอน 2 ราย กลับจากต่างจังหวัดพร้อมสั่งปิดบ่อนไก่ชน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ